สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2565 นะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง และดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้น ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในปี 2565 นี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าดวงชะตาของคุณประจำปี 2565 นี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะต้องขอบอกกันก่อนว่าในปี 2565 นี้จะเป็นปีของการเก็บผลผลิตนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บดอกเก็บผลที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านี้ ปีนี้จะเป็นปีของความสุข ปีของความอุดมสมบูรณ์ เป็นปีของการกอบโกยและปีของความร่ำรวยนั่นเองค่ะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีธนูคะ ปีนี้เป็นจังหวะที่ดีของคุณจริงๆนะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระเสาร์เองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ จะยิ่งส่งผลดีส่งอิทธิพลดีๆส่งกำลังดีๆมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งดาวประจำเนื้อประจำตัวได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้ รวมถึงดาวการเงินคือดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงแบบนี้ ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสค่ะเป็นดาวประจำตัวของคุณ ราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยของชาวธนูจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ปรับตัวเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะสำหรับในปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ดาวพระพฤหัสมีการโคจรเดินหน้าบ้าง โคจรถอยหลังบ้าง ซึ่งเป็นการโคจรที่ผิดปกตินะคะ ก็จะมีหลายเรื่องหลายราวหลายเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเผชิญและรับมือนะสำหรับปีที่ผ่านมานะ ส่วนในปี 2565 นี้นะคะ ดาวจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูทั้งเรื่องการงาน เรื่องการเงินและเรื่องความรักเลยก็ว่าได้นะคะ เรามาพิจารณาไปแต่ละด้านกันเลย สมัยขอเริ่มที่เรื่องการงานเป็นอันดับแรกเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ต้องบอกว่าในปีนี้จะเป็นปีที่คุณงานเยอะมากกว่าเดิม งานยุ่งมากกว่าเดิมนะคะ และในความที่เยอะในความที่ยุ่งในเรื่องของการงานตรงนี้ มันก็จะแปรผันตรงกับเรื่องของการเงินค่ะ ยิ่งงานเยอะเงินก็เยอะตามนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความสนุก มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจงตั้งใจให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นำความรู้นำองค์ความรู้ที่คุณได้ศึกษาไปต่อยอดไปพัฒนา บางคนไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะเรียนจบแล้วทำงานแล้ว แต่มีการไปเรียนรู้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติม อย่างเช่น เรียนรู้การขายของออนไลน์ เรียนรู้การทำขนมทำอาหาร คุณจะมีความสนุกในการเรียนรู้ แล้วก็สมองมันเปิดรับข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นลัคนาราศีธาตุไฟค่ะ คุณจะกระตุ้นตัวเองทำตัวเองให้กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ในปี 2565 นี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะ ที่ชาวลัคนาราศีธนูมีความขยันมาก มีความกระตือรือร้นมาก คุณจะคิด คุณจะหยิบ คุณจะเรียนรู้ คุณจะพัฒนา อยากจะทำนู่นทำนี่ โปรเจกต์มันมีอยู่ในหัวคุณ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ลุยเต็มที่ ทำงานให้เต็มที่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความร่ำรวยให้กับตัวคุณเองได้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ได้ก่อเกิดธุรกิจใหม่บางคนนะคะ ได้เป็นนายตัวเอง ได้ออกจากงานประจำ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทำงานเสริมควบคู่ไปกับงานประจำ ก็เป็นไปได้นะ อย่าให้กระทบต่องานประจำนะ งานประจำนะ ใครที่ทำลักษณะเช่นนี้นะคะ สามารถทำควบคู่ไปได้ ซึ่งสมัยมองว่าคนเราไม่ควรที่จะมีรายได้เพียงทางเดียวเหมือนก๊อกน้ำนะ ไม่ควรที่จะมีก๊อกเดียวค่ะ ถ้าเผื่อก๊อกนี้มันติดขัดเผื่อเกิดปัญหาแล้วมันไม่ไหลขึ้นมาเราก็จะไม่มีน้ำดื่ม รายได้เองก็เช่นกัน ถ้าเกิดช่องทางที่1มันมีปัญหา ช่องทางที่1ไม่สามารถที่จะทำรายได้ให้เราอย่างน้อย เราก็มีช่องทางที่2นั่นเอง ซึ่งสมัยมองว่าทุกวันนี้นะคะ เราควรจะหาอาชีพมากกว่า1อาชีพ เพื่อมารองรับนะคะ ตัวเราเองนะ จะได้สนองความต้องการ จะได้ทำให้เรามีไลฟ์สไตล์และมีการใช้ชีวิตตามที่เราต้องการนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะกล้าคิดกล้าทำ มีเกณฑ์ที่คุณจะลงทุน บางคนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดหุ้น อาจจะได้ไปศึกษาเพิ่ม แล้วมันก็จะมีโอกาสดีทางด้านของการเก็งกำไรเข้ามาด้วย การงานของชาวลัคนาราศีธนูมันจะมาจากความสามารถของคุณเองค่ะ ใครที่ทำงานประจำ ใครที่เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากบุคคลที่เป็นหัวหน้างาน จากบุคคลที่อายุอาวุโสกว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ และในปีนี้ดาวพระราหูโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วย ชาวธนูมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงค่ะ การโคจรของดาวพระราหูในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู จากเดิมไม่มีอาชีพเสริมก็จะมีค่ะ จากเดิมคุณไม่ได้บ้านก็จะได้บ้านค่ะ จากเดิมยังไม่มีรถมีเกณฑ์ได้รถค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้ทรัพย์สินมาครอบครองนะ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่น่าอิจฉาจริงๆนะคะ เรามาต่อกันเลยที่เรื่องของการเงินเมื่อสักครู่สมัยได้บอกไปแล้วว่าในปีนี้คุณจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ได้บ้านได้รถได้ที่ดิน และต้องบอกก่อนว่าคำว่าได้บ้านได้รถได้ที่ดินตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คุณเพิ่งซื้อคือไปเป็นหนี้ไปขอกู้ธนาคาร ขอกู้บริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ เพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บริษัทไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออีกกรณีหนึ่งเป็นเกณฑ์ที่คุณได้ปลดหนี้ค่ะ จากเดิมใครที่เคยเป็นหนี้บ้าน จากเดิมใครที่เคยติดหนี้รถอยู่นะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าติดหนี้แต่คือยังเป็นหนี้อยู่ต้องผ่อนทุกเดือนต้องจ่ายทุกเดือน ในปี 2565 คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้ค่ะ มีเกณฑ์นำเงินสดนะคะ ไปโปะหนี้ตรงนั้นโปะหนี้ตรงนี้หมดหนี้บัตรเครดิต มันจะโล่งมากยิ่งขึ้น การใช้จ่ายเงินของคุณ มันจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น เป็นจังหวะที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้นั่นเองค่ะ รายรับรายได้ก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าปังในด้านการเงินน่ะประมาณนี้เลยนะคะ และความรวยตรงนี้นะมันดียาวไปจนถึงปี 2566 เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ใครที่ยังไม่รวย ใครที่ยังไม่มีช่องทางทำเงินเพิ่ม หาได้เลยนะคะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเข้ามา จังหวะของการที่ดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2563 ยาวมา 2 ปีครึ่ง นั่นก็หมายความว่าจะต้องกินระยะเวลาปี 64 ทั้งปี ปี 65 ทั้งปี แล้วก็ปี 2566 อีกครึ่งปี คุณจะต้องเริ่มคิดเริ่มลงมือ ต้องลุยต้องเต็มที่กับงานเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้นะคะ จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนู มีช่องทางทำเงินและตัวคุณจะรู้ว่าคุณจะรวยได้อะนะมันเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีต้องหาโอกาสให้กับตัวเอง หาช่องทางให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยใช่ไหมเชื่อว่าคุณจะมีช่องทางทางไปอย่างแน่นอน มันจะสามารถทำเงินทำทองให้กับคุณได้มากเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นปีที่คุณรวยขึ้นนะ หลังจากปี 2566 แล้วไม่ได้หมายความว่าคุณจะจนลงไม่ใช่นะคะ ปี 67 68 ยาวไปต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่างานคุณยังมีความมั่นคง ถ้าคุณยังมีความตั้งใจและพยายามอยู่เช่นเดิม มันก็มีโอกาสรวยยาวเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู โดยเฉพาะใครที่มีอายุมากกว่า 25 ปีเป็นต้นไปนะคะ ปีนี้มันจะเป็นปีของความชัดเจนในหลาย ๆ ด้านอย่างที่สมัยเกริ่นบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่า มันเป็นปีของการเก็บผลผลิตนั่นเองค่ะ คุณเคยพยายามทำสิ่งใด คุณเคยเต็มที่กับสิ่งใดปีนี้คุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นมาก่อเกิดประโยชน์มาก่อเกิดความมั่นคงให้กับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นต้องลุยนะใครที่อยากรวยต้องลุยใครที่อยากหาเงินได้มากขึ้นต้องลงมือทำนั่นเองค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ปีนี้เป็นไปดั่งใจคุณมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วความรักค่อนข้างราบรื่นเป็นไปดั่งใจคุณค่ะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันมีการวางแผนแต่งงานร่วมกันบางคนได้วางแผนซื้อบ้านซื้อรถกับคนรักคู่รักบางคนได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนรักคู่รักบางคนนะคะก็อาจจะไม่ได้เป็นการทำธุรกิจร่วมกันต่างคนต่างทำงานก็จริงแต่ว่าอาจจะมีการวางแผนการเงินที่ดีมีการวางแผนมีการคุยกันกับคนรักคู่รักมากยิ่งขึ้นว่าเราจะไปในทิศทางใดครอบครัวเราจะออกมาแบบไหนมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านรวมถึงมีเกณฑ์ได้บุตรได้ลูกใครที่คบหาดูใจกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็มีเกณฑ์ที่จะจบมีเกณฑ์ที่จะเลิกราทำให้จิตใจมันปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นมีอารมณ์ ไปมุ่งที่เรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูใครเจ็บใครป่วยก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นนะคะส่วนใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็อย่าละเลยนะตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีนะคะก็จะช่วยเป็นตัวชี้วัดนะคะตรงไหนที่เราบกพร่องตรงไหนที่เราเริ่มรู้สึกไม่แข็งแรงก็รีบรักษาหาคุณหมอนะคะจะได้แก้ไขได้ทันเวลานะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็คร่าวๆประมาณนี้สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ